โอเคนะผมก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีนะสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนฟังก์ชันนะฮะ skin ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็จะสามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับโดยที่ท่านไม่ต้องซื้อในตลาดนะฮะก็จะสามารถใช้บนเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับผมอันดับแรกนะฮะพิมพ์ให้พิมพ์ skin นะครับผมปั๊บ แล้วก็ให้เลือกของนะครับ ของพวกนี้ skin พวกนี้นะครับ จะมีแม้กระทั่งปืนชุดนู่นนี่นั่นนะฮะอิจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็จะอัปเดตในส่วนของที่ลงในเวิร์กช็อป หรือลงในตลาดนะฮะเรื่อยๆนะครับ จะอัปเดตใหม่ล่าสุดนั่นเองนะฮะหรือนะครับมี skin เป็นของตัวเอง อย่างเช่น skin เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ วางลงบนตลาดแล้วนะครับ วางขายที่ตลาด เอ่อ ของ Steam แล้วเอ้ย ไม่ใช่ดิ ส่งเงื่อนไขข้อเสนอนะฮะให้ทาง เอ่อ develop นะฮะ developer เขา เอ่ออนุมัตินะครับว่าจะได้ลงขายไหม แต่ผมว่ายากนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ ถ้าลงขายนะฮะ ใครที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ผมจะแจกเลยนะครับ แจกฟรีเลย ถ้าเกิดมีการลงขายนะ จะให้คลีไปกดเอาเลยนะครับผม ก็ในส่วน ตัวนี้นะฮะ ที่ผมบอกสามารถเปลี่ยน skin อ่า เดี๋ยว skin โอเค สามารถเปลี่ยนได้ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นประตูนู่นนี่นั่น อ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้บ้างนะครับ skin มันก็จะ reload สักพักหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะฮะ skin ปั๊บ เอ่อ เอาตัวไหนที่ไม่เคยเห็น นี่นี่นี่ของเซิร์ฟเราของเซิร์ฟเรา ปึ๊บ แล้วก็เออ หลุดปึ๊บ อ่า ของเซิร์ฟเราปั๊บ นี่โปรเจกต์ไทยแลนด์นะฮะ ไอ้โอ้ย เท่ว่ะ เท่ว่ะ แต่สู้ของเรา แต่ของเรามันมันหมองมนหม่นนะครับทุกคน อ่า ก็ใครที่ สนใจนะฮะ อยากจะมี clan โลโก้ของตัวเอง หรือ clan ทีมตัวเอง หรือหน้าตัวเองบน ประตูนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรละ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็มาเจอกันนะครับ วันจันทร์ สิบแปดนาฬิกานะฮะ Full White นะครับ โปรเจกต์ ที เอช Thailand นะครับ ก็ขอขอกล่าวคำว่า พุ้ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ